ราชบุตรมินทราลงเรื่องตัว
มันจะฆ่ากูมึงจับกูไว้ทำไม
นารายณ์ ครับเขาจะขี่ม้า สุดกระชากรากตัวของรามินทร
ชมการไล่ลำจากพระเอกผู้นำทีมงานซุปเปอร์สตาร์ลิเกไทยพระเอกศรรามอเนกลาภ
ครับ
รักศรราม สงสารศรรามปีหน้าอย่าลืมครับ
หาศรราม
หาวัฒนา ศรรามติดแล้วไง
อ๋อ
ซิงเกิลใหม่ของพระเอกศรรามฝากไว้ด้วยครับ
เพลงอะไร ไอ้หมาลอกกัน
ตัวอิจฉา
ตัวอิจฉา
และก็เพลงเผื่อจะใช่
เออ
และก็เพลงที่สามใหม่ล่าสุดครับอกหักมารักกระเทย
อ๋อ
featuring กับอรชรร้อยชุด
อ๋อเขามีอะไรกับอรชร
วิ่งหน้ามืด
มีเพลงออกมาใหม่กับอรชร
และก็เพลงของน้ำเพชรเพลงระแวงรัก
อ๋อ
ปีนี้ครับน้องบิ๊กจะออกซิงเกิลบ้างแข่งกับระแวงรัก
เพลงอะไร
ระแวงผัว featuring กับประยุทธ์
มึงนี่ จะหาคุกหาตารางอย่างเดียว
ปล่อยกู ไอ้หมาลอกกัน
ไปไป
เฮ้ยกูไม่ไป กูไม่ไปมึงจะใครกูทำไมกูไม่ไป กูไม่ไป กูไม่ไป กูไม่ไปโอ๊ย โอ๊ย อุ๊ย มีท้าไป
ไอ้ลูก